สวัสดียามเช้านะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะ ตอนเช้าคือจริงๆอ่ะบรรยากาศจะดีมากแต่ กล้องอาจจะถ่ายออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อากาศดีช่วงเช้านะ ถ้าตื่นเช้าๆมานี่แบบไปเดินตรงชายหาดนะคะ จอมเทียน คือจากคอนโดดาวเนี่ยมองไปก็จะเห็นทะเลนะคะ ทะเลฝั่งจอมเทียนนะคะ แล้วก็ ดงตาลนะ คิดว่าดงตาลบีชนะคะ ตึกนี้ก็จะเป็นวิวทะเลเหมือนกันนะคะ ตึกที่เห็นเนี่ยนะคะ หมอกก็บางๆ หมอกไม่หนา แล้วมันทำให้บรรยากาศ ดูสวยนะ ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ข้างล่างเดี๋ยวจะมีตรงนี้จะเป็นถนนเทพประสิทธิ์ที่จะไปตลาดเทพประสิทธิ์นะคะ เห็นว่าบรรยากาศดีก็เลยถ่ายให้ดู แล้วก็ไม่ค่อยพลุกพล่านมากช่วงเช้านะคะ ดีมาก ชอบตื่นเช้าๆค่ะ ไม่รู้ใครชอบตื่นเช้าๆเหมือนกันไหม <laughs> คิดว่าอาจจะออกไปเดินค่ะ เดินชายหาดออกกำลังกาย ปกติจะเดินแทบทุกวัน แต่ว่าแฟนอะเดินบ่อยมากจนนิ้วเท้า <laughs> ถลอกก็เลยช่วงนี้เบรกนิดนึง ปกติไปเดินก็จะประมาณ 6-8 กิโล เดินไกล ถ้ามองจากคอนโดเราไปเนี่ย ก็คือไกลๆมันจะอากาศดีมากค่ะ แต่ว่า ภาพออกมามันอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ ยังไงก็ขอโทษขออภัยนิดนึง คือถ้ามองไปไกลๆตึกเนี้ยจะมีหมอกคลุมบางๆนะคะ สวย อากาศดี ถ้าใครดูอยู่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับ ฝั่งจอมเทียนพัทยาอยากรู้อะไรถามได้นะคะ ถ้าตอบได้ก็จะ ตอบคำถามให้เพื่อนๆที่ถามเข้ามานะ ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย